มา สวัสดีครับ สวัสดี น้องๆทุกคนนะครับ สวัสดี อ่าคนที่น้องๆที่ชมอยู่นะครับ ในช่องตะกร้ออินดี้นะครับ เป้ ศ.ก.นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ ทำยังไงให้กล้าขึ้นม้วนอ่าในสนามในหน้าเน็ตอ่ามีคนถามมาบ่อยมากเลยว่าทำยังไงพี่ถึงจะกล้าม้วนนะครับสำหรับแอดมินนะครับ วิธีฝึกของแอดมินนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับ ก็สำหรับช่องอื่นก็จะเป็นไปในมุมมองอีกของแต่ละคนอาจจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ก็จะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แรกๆนะครับแอดมินก็จะมาฝึกหน้าเน็ตนะครับ โดยการเราฝึก อย่างน้อยๆทุกคนเตะใบมงใบไม้ เตะแขวนตะกร้อเป็นหมดแล้วนะครับ แต่ว่าทำยังไงถึงจะกล้าขึ้นนะครับหนึ่งเลยนะครับอ่า เวลาเรา จะฝึกนะครับอ่าเข้ามาหน้าเน็ตนะครับอ่าโดยการนะครับ ยืน ยืนห่างตาข่ายนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปยืนชิดมากนะครับ เพราะว่าแรกๆกลัวโยนตะกร้อไม่เข้าแล้ว เกิดว่าโยนไปแล้วใกล้ไปเน็ตแล้วเราโดดขึ้นไปแล้วขาเราเกี่ยวเน็ตอาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไร ก็ยืนไกลๆหน่อยก็ได้ครับอ่ะ แรกๆนะครับ แรกๆแอดมินฝึกนะครับแอดมินก็จะโยนไม่สูงนะครับอ่ะโดยการโยนไม่สูงโยนตะกร้อนะครับแอดมินจะโยนด้วยมือซ้ายนะครับอ่าแล้วแต่คนนะครับแต่แอดมินถนัดโยนมือซ้าย โยนไม่สูงนะครับ แล้วก็ฝึกลองดูก่อนนะครับ ยังไม่สูงนะครับโยนตะกร้อไม่สูงแล้วก็อาจจะเอารอบไม่สูงก็ได้นะครับ หรือว่าเอารอบต่ำๆเหมือนที่เราฝึกในหญ้านะครับ เด็กๆหลายคนใหม่ๆก็น่าจะเคยนะครับอ่าทำแบบ ทำไปอย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบขึ้นไปสูงนะครับ ไม่ต้องรีบกระโดดขึ้นไปนะครับ บางทีเรากะจังหวะยังไม่ถูก แล้วเรา โยนสูงพอเรากระโดดขึ้นไปแล้ว เรากะจังหวะไม่ถูกตะกร้อยังไม่ตกแล้วเรารอตะกร้อแล้วอาจจะตกลงใส่ หญ้าหรือปูนที่เราฝึกก่อนนะครับอ่า แรกๆก็เอารอบที่เราหมุนได้เร็วก่อนนะครับ ที่เราคล่องก่อนอ่า ฝึกอย่างนี้นะครับ สำหรับแอดมินนะครับอ่า ไม่ต้องสูงนะครับ อ่า แรกๆขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่า แอดมินฝึกก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะเต็มรอบบ้าง ไม่เต็มรอบบ้างนะครับ แต่ว่า มันจะทำให้การที่เราโยนเร็วนะครับ มันจะทำให้เราเอยโยนต่ำไม่ใช่โยนเร็วนะครับ โยนต่ำมันจะทำให้เรากะจังหวะได้ง่ายกว่า แล้วกล้าขึ้นได้มากกว่าเราโยนขึ้นไปสูงๆนะครับ หลังจากนี้เราฝึกทุกวัน สลับกันไปสลับกันมาแล้วค่อยเพิ่มระดับการโยนสูงขึ้น หรือว่ามีเพื่อนมายกให้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะได้เองครับ แต่เราขออย่างเดียวนะครับ ให้ขยันฝึกทุกวันครับอ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับ การวอร์มยืดก่อน ลงมาฝึกซ้อมนะครับอ่าเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ แล้วก็เพื่อช่วยในการ ยืดขาเตะหรือว่าช่วยในการ ช่วยในความคล่องตัวในการฝึกฟาดนะครับอ่าการวอร์มยืดฉีกขาหมุนเอวหมุนข้อเท้า คอหัวไหล่ทุกอย่างนะครับ สัมพันธ์กันหมดนะครับอ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็โยนขึ้นไปฝึกไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ต่ำแล้วเราก็โยนขึ้นไปอีกครับ อ่าเริ่มไปครับ เริ่มไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับน้องๆแรกๆน้องๆก็จะได้ประมาณนี้ก่อน หลังจากที่น้องๆคล่องขึ้นนะครับคล่องขึ้น หรือว่าชำนาญขึ้นอ่ะน้องๆก็ขาของน้องๆก็จะเริ่มเหยียดออกนะครับเหยียดออกเพราะว่าเรากะจังหวะได้แม่นแล้วแรกๆน้องๆก็จะถามว่าทำไมขางอ เพราะที่งอเตะใบไม้ทำไมขายืดเตะในสนามทำไมขางอ ข้างนอกใบไม้อยู่กับที่นะครับน้องสามารถเตะตอนไหนก็ได้ยืดขาขึ้นไปเตะได้เต็มแต่ว่าเตะในสนามตะกร้อมันไม่ได้อยู่นิ่งครับตะกร้อมันวิ่งลงมาหาเราบางทีเรากะจังหวะยังไม่แม่นเราอาจจะขึ้นไปยังไม่สุดแต่ตะกร้อลงมาแล้วเราอาจจะได้งอตัวเตะงอเท้าเตะเพื่อให้โดนตะกร้อประมาณนี้นะครับในความรู้ของแอดมินนะครับเท่าที่แอดมินมีนะครับ <coughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้นะครับมาแชร์กันใต้คลิปนี้นะครับข้างล่างมาคุยมาบอกแนะนำแอดมินได้ทุกอย่างนะครับแอดมินยินดีรับฟังทุกอย่างนะครับไม่ได้มาสอนหรือว่ามาอวดเก่งแต่อย่างใดเรียกว่ามาแชร์ประสบการณ์ในการฝึกเตะหน้าตาข่ายกันดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกลูกหนึ่งนะครับอ่ะพอน้องๆฝึกไปเลยได้เรื่อยๆนะครับน้องๆก็จะความคล่องตัวน้องๆก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เตะได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับฮะโอเคนะครับมีอะไรสงสัยถามมานะครับถ้าตอบได้แอดมินก็จะตอบให้หรือว่าทำคลิปให้แต่ถ้าตอบไม่ได้แอดมินก็จะพยายามไปหาคำตอบนั้นมาหรือว่าหาผู้รู้มาทำในคลิปให้น้องๆได้ศึกษาและไขว่คว้าเกี่ยวกับกีฬาตะกร้อนะครับอ่ะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ